ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่ใน map Blue Lock กันนะครับ วันนี้ผมว่าจะมาบอกอัปเดตใหม่นะครับ อัปเดตใหม่ ตัวใหม่เข้ามานะครับ น่าจะเป็นไอตัว Give Me Money นะครับ ก็มันยังอยู่ในมังงะอยู่นะครับ ก็ไปหาดูได้นะครับ หรือว่าไปซื้อ อะไรอะ หนังสือมาอ่านเลยก็ได้นะครับทุกคน แล้วก็สไตล์ มันจะมีอันใหม่มา ชื่อว่า World Classic หรือเปล่า ไม่รู้นะ แล้วก็อันนี้ด้วย Golden อะไรเนี่ย Golden อะไรสักอย่างเนี่ยแหละทุกคน เขาให้เราสุ่ม 1 วันต่อครั้งนะครับ ก็วันนี้ ผมก็จะมารีวิวยูกิมิยะนะครับ ผมมีสปิน lucky spin ดีกว่า 31 ผมจะมาสุ่ม แต่รีวิวให้ทุกคนดูก่อนนะ ยูกิมิยะเนี่ย แล้วก็โค้ดใหม่นะครับ นี่ครับ 2 โค้ด ก็ได้ lucky spin เยอะอยู่นะครับ ก็เพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปรีวิวก่อนเลย ก็ skill แรกจะเป็นประมาณสไตล์อิสระ ต้องมีศัตรูอยู่ข้างหน้าเรานะครับ เราถึงจะพุ่งได้ แล้วก็นี่นะครับ สัมผัสร้ายแรง เป็นคำแปลที่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่า นี่ครับ ขอรอดู ulti ก่อนนะครับ ว่าจะมาหรือเปล่า มานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ skill แรก ข้ามแบบนี้เลยนะครับ ก็ทำให้ศัตรูงงนิดนึงนะ ถ้าเราเล่นเป็น ก็ยิงเหมือนเดิม ulti เมื่อไหร่จะมาเนี่ย skill แรกก็รีวิวแล้ว skill 2รีวิวแล้วก็เหลือแค่ skill ulti นะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู ทุกคน ulti ใคร อุ้ย ulti เรา อุ้ย ulti เราทุกคน มา เปิด ulti เลยนะครับ skill แรกก็จะเป็นแบบนี้นะครับ การเล่นบนถนน แล้วก็เหมือนเดิมนะ skill 2ต่อไปยิงกีโร่ ไม่รู้ครับ ยิงระยะนี้จะเข้าหรือเปล่า ครึ่งสนาม กดโฟด้วยแล้วกัน เข้าไหม มาเริ่มกันเลยนะทุกคน ลาก่อนนะ ยูกิมิยะ ไป โลแรก ฮิโยริ จะได้เปล่าวันเนี้ย มีแววว่าไม่ได้แฮะ อาจิระ โซยะ อุ้ยเซ ได้เซ อุ้ย อยากได้เซอยู่ อันตีมัน rework ด้วย อะไรกันครับเนี่ย ใช่ไหม ใช่ด้วย เออ อยากได้ ulti เซเหมือนกัน งั้นก็ ค่อยสุ่มดีกว่าทุกคน ผมจะดองไว้ดีกว่า เพราะว่าดวงผมไม่น่าไหวอะ 0.25% ใช่ปะ มันแบบ ดวงผมไม่น่าถึงอะ ขนาดอนิเมะแอดเวนเจอร์อะ ผมสุ่มไป10,000เพชรอะ ยังไม่ได้เลยอะ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ